ระบบประสาทพาราซิมพาเทติกเป็นระบบประสาทที่แยกออกมาจากสมอง ในส่วนของก้านสมอง กับไขสันหลัง ส่วนกระเบนเหน็บจึงมีชื่อเรียก อีกชื่อหนึ่งว่า Craniosacral Nerve ทำหน้าที่ช่วยให้ร่างกายสงบ อยู่ในสภาวะพักผ่อน สร้างและสะสมพลังงาน ไว้ให้ร่างกายใช้ Preganglionic Neuron ของระบบประสาทพาราซิมพาเทติก จะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม โดยกลุ่มแรก จะอยู่ในก้านสมอง และส่งสัญญาณประสาท เป็น cranial outflow ซึ่งหมายถึงเป็นเซลล์ประสาทที่เริ่มต้นที่เส้นประสาทสมอง โดยเส้นประสาทสมองที่เป็นจุดเริ่มต้นของเซลล์ประสาทของระบบประสาทพาราซิมพาเทติก มีดังนี้คือ เส้นประสาทสมอง คู่ที่สาม ซึ่งก็คือ เส้นประสาทออคิวโลมอเตอร์ คู่ที่เจ็ดซึ่งก็คือ เส้นประสาทเฟเชียล คู่ที่เก้าซึ่งก็คือ เส้นประสาทกลอสโซฟารินเจียล และคู่ที่สิบซึ่งก็คือ เส้นประสาทเวกัส และอีกกลุ่มหนึ่งจะอยู่ที่ไขสันหลัง ส่วนกระเบนเหน็บ และส่งสัญญาณประสาทเป็น sacral outflow ซึ่งหมายถึงเป็นเซลล์ประสาทที่เริ่มต้นจากไขสันหลัง ส่วนกระเบนเหน็บคือ เอส สอง ถึง เอส สี่ แล้ว preganglionic neuron จากทั้งสองส่วนจะไป synapse กับ postganglionic neuron ที่อยู่ในปมประสาทที่อยู่ใกล้ หรืออยู่ในอวัยวะเป้าหมาย มาเริ่มกันที่จุดแรก preganglionic neuron จุดแรกจะไปกับเส้นประสาทสมอง คู่ที่สามซึ่งก็คือ เส้นประสาทออคิวโลมอเตอร์ แล้วไป synapse กับ postganglionic neuron ที่ ciliary ganglion แล้วส่งสัญญาณประสาทไปที่ตา เพื่อไปควบคุม ให้รูม่านตา รีลง ส่วนจุดที่สอง preganglionic neuron จะไปกับเส้นประสาทสมอง คู่ที่เจ็ดซึ่งก็คือ เส้นประสาทเฟเชียล แล้วไป synapse กับ postganglionic neuron สองจุดด้วยกัน โดยที่จุดแรกจะไป synapse กับ postganglionic neuron ที่ pterygopalatine ganglion แล้วส่งสัญญาณประสาทไปที่ต่อมน้ำตา เพื่อไปกระตุ้นการหลั่งน้ำตา ให้เป็นปกติ ส่วนอีกหนึ่งจุดจะไป synapse กับ postganglionic neuron ที่ submandibular ganglion แล้วส่งสัญญาณประสาทไปที่ต่อมน้ำลาย เพื่อกระตุ้นการหลั่งน้ำลาย และกระตุ้นการหลั่งเอนไซม์จากต่อมน้ำลาย ต่อไปจะเป็นจุดที่สามซึ่ง preganglionic neuron จะไปกับเส้นประสาทสมอง คู่ที่เก้าซึ่งก็คือ เส้นประสาท glossopharyngeal แล้วไป synapse กับ postganglionic neuron ที่ otic ganglion แล้วส่งสัญญาณประสาทไปที่ต่อมน้ำลาย เพื่อกระตุ้นการหลั่งน้ำลาย และกระตุ้นการหลั่งเอนไซม์ในน้ำลาย